สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ ครับผมวันนี้นะครับเราจะมาทำคลิปอัปเดตกันนะครับเป็นคลิปที่3แล้วนะครับก็คือตอนนี้น้องๆถามมันมาเยอะมากเลยนะครับแบบโหหลายร้อยคอมเมนต์มากนะครับถามว่าพี่ฟิล์มแม่เดือนนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ
ค่ะ
ก็วันนี้นะครับเราจะมาอัปเดตให้ฟังกันนะครับแม่เดือนมีอะไรจะบอกน้องๆไหม
คือแม่หายดีแล้วนะคะแค่ตึงๆแขนนิดเดียวหายปวดหัวแล้ว
ครับผมพี่ฟิล์มนะครับ
ค่ะ ก็หายก่อนแม่นะคะก็แข็งแรงขึ้นแล้วนะคะ
ครับผมน้องฟิวอะคะ
ปกติดีค่ะไม่ได้ฉีดยาไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะแค่ดูแลแค่นั้นเอง
โอเคครับผมวันนี้นะพวกเราก็มาขอบคุณทุกคนนะครับที่มาให้กำลังใจพวกเรานะครับวันนี้พวกเราก็หายดีเป็นปกติแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากใช้เวลาประมาณ3วันนะครับ
ค่ะ 2 ถึง 3 วันประมาณนี้
ค่ะ
อันนี้นะครับภาพนี้เราไปเอามาจากหมอพร้อมนะครับเรื่องสุขภาพเราพร้อมดูแลนะครับอาการข้างเคียงหลังฉีดวัคซีนโควิด -19 นะครับอาการข้างเคียงชนิดไม่รุนแรงก็จะมีไข้ต่ำปวดศีรษะคลื่นไส้อาเจียนอ่อนเพลียปวดบริเวณที่ฉีด
ใช่ค่ะ
แม่เป็นครบเลยไหม
อ่อนเพลีย
แม่แค่ไม่อาเจียนไม่คลื่นไส้
ก็มีไข้ต่ำปวดศีรษะแต่แม่เนี่ยจะปวด
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตึง
ศีรษะเยอะนิดนึงนะครับ
แล้วก็ตึงตึง
อ่อนเพลียด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ปวดตรงบริเวณที่ฉีดใช่ไหมครับพี่ฟิล์มครับมีอาการอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ
ฟิล์มไม่มีแค่อาเจียนค่ะแต่ว่ามีคลื่นไส้นะคะ
ก็มีไข้ต่ำปวดศีรษะ
แล้วก็ อือหือมาปวดแขนตอนวันสุดท้ายก่อนหาย
โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะแล้วก็เขาบอกว่าอาการข้างเคียงรุนแรงนะครับก็จะมีไข้สูงนะครับแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกปวดศีรษะรุนแรงปากเบี้ยวกล้ามเนื้ออ่อนแรงมีจุดเลือดออกจำนวนมากผื่นขึ้นทั้งตัวอาเจียนมากกว่า5ครั้งแล้วก็ชักหมดสติอันนั้นคืออาการที่รุนแรงนะครับ
หนัก
ค่ะ
ค่ะ
หากมีอาการดังกล่าวให้รีบไปหาแพทย์ทันทีนะครับอันนี้ก็คือเรามาจากหมอพร้อมนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยถ้าเกิดใครที่ไปฉีดวัคซีนแล้วนะครับก็ควรดูอาการของตัวเองด้วยนะครับเพื่อความ
ใช่
ใช่ค่ะ
ปลอดภัยของตัวเองนะครับ
ค่ะ
อยากให้ทุกคนไปฉีดวัคซีนเพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยมีภูมินะครับแล้วก็ปลอดภัยนะครับโอเคครับผมวันนี้พวกเราก็มาอัปเดตแล้วนะครับยังไงก็ต้องขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์อวยพรนะครับแล้วก็ขอให้พวกเราหายไวๆนะน้องๆเองก็ต้องดูแลตัวเองเช่นกันนะครับ
ใช
ใช่
ครับผมยั่งไงวันนี้ก็มาอัปเดตให้ฟังแล้วนะพวกเราหายแล้วนะครับเหลือน้องๆผู้ปกครองหรือว่าพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยละกันนะครับถ้าเกิดว่าลงในเว็บในแอปต่างๆนะครับแล้วก็ได้วัคซีนแล้วก็ดีใจด้วยนะครับแล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีนะครับทานน้ำเยอะ
ค่ะ
ใช่ต้องกินน้ำ
ใช่ค่ะ
ๆทานยาด้วยนะครับแล้วก็
เยอะๆเลย
ใช่
ดูแลตัวเองด้วยนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้รับวัคซีนนะครับต้องรีบนะครับช่วงนี้เพราะเป็นช่วงที่โควิดระบาดน่ากลัวมากๆเลยนะครับยังไงดูแลตัวเองนะครับ
ระบาดหนัก ค่
ค่ะ
โอเคครับผมยังไงวันนี้ขอบคุณมากๆนะครั
ะ
ค่ะขอบคุณค่
บ
ค
ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมน้องๆจะได้แบบไม่ต้องมาถามว่าเอ้ยหายยังหายยังหายยังเพราะว่าเมื่อวานที่เราลงคลิปไปแม่จะเป็นคลิปแม่พาเข้าครัว
่ะ
ค่ะ
จริงๆคลิปนั้นจะเป็นคลิปเก่าเพราะว่าพ่อฐาเนี่ยตัดไม่ทันนะครับคลิปนี้เพิ่งถ่ายเสร็จตัดไม่ทันจริงๆนะครับ
คลิปเก่าก่อนฉีด ค่ะ
โอเคครับผมเดี๋ยวเสร็จละเรื่องโควิดของเรานะเดี๋ยวไปเที่ยวห้องน้องฟิวกันดีกว่านะครับดีไหมฟิวก็ได้ตู้โชว์มาใหม่แม่
ใช่คือตอนนี้ห้องรกมาก
อ่าไปดูเลย
มีบิวอะแบร์
แคร์แบร์
เอ้า มีอะไรนะ
Care Bear
ไอ
บิวแบร์ก็มี
ใช่ไหมสีชมพู
นั่นน่ะอันนั้นเรียก Care Bear
อ้าว
แล้วบิวอะแบร์คือแบบไหน
แบบที่มันแบบที่เราเอาไปใส่นุ่นเองใส่หัว
อ๋อ
เอาก็เหมือนกันไม่ใช่เหรอ
จงแต่งตัว ไม่เหมือน
ไม่เหมือน
มันก็คือตุ๊กตา
ไปเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับ
ค่ะ
โอ้หนาวเลย
ใช่คือเร่งแอร์ไว้
อ่ะบอกโอ้โหอย่างรกอะครับ ห้องตัวเองทำไมรกอย่างเงี้ย
มันมีแต่จิ้งจกมาอยู่อาศัย นอนเป็นเพื่อน
อันนี้เขาเรียกอะไรบ้านจิ้งจกเหรอ
ใช่ อันนี้คือรองเท้า Build-A-Bear
อ่าฮะ
ใช่แต่น้องเฟยเอามาใส่ Care Bear นี่ก็คือ Care Bear จะอยู่ตรงนี้
เห็นไหมก็ Build-A-Bear ตัวเองก็มี
ไม่ Build-A-Bear มีตัวหนึ่งสองตัวตัวนี้ของพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มให้มาเป็นหมีพูห์แล้วก็อีกตัวนึงเป็นกระต่าย
โอ้โห
อันนั้นคือ Build-A-Bear
รู้ปะเนี่ยสั่งมาเยอะขนาดนี้แม่รู้ปะเนี่ย
รู้แม่ก็เป็นคนโอนให้ทั้งนั้นนั่นแหละ จริงๆทุกคนจริงๆอ่ะอันนี้เอามาวางไว้
อันนี้อะไรนะถังขยะ
นี่ใส่ดินสออ่ะลอง
เสียระบบเลยอ่ะ
โอเคใส่ได้โอเค แต่เราเฟยไม่ใส่หรอกทุกคนเอามาประดับตกแต่ง ใส่พวกแบบสมุดเล็กๆแบบเนี้ย มันจะได้ไม่รก
อันนี้ได้มาจากคลิปอะไรนะแกะพัสดุใช่ปะ
แกะกล่องสุ่มนี่ทุกคนมันเริ่มเป็นระเบียบละ ใส่เข้าไป โอเค เก็บเนื้อที่หน่อย อันนี้ก็เป็นพวกแบบกล่องโมเดลนะคะทุกคนแต่โมเดลอยู่ข้างล่าง
โอเคครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในห้องของน้องฟิวแล้วนะครับ
ค่ะ
มาเดี๋ยวมาดูกันดิห้องทำไมรกจังอะลูก
ไม่มันจัดแล้วจัดได้แค่นี้จริงๆ
ใช่เหรอ โต๊ะเครื่องเขียนมีอยู่แค่นี้นะ
ใช่แล้ว
ของน้อยจังเลยฟิลบอกของน้อยแต่ ครับนะครับผมครับด้วยคุณภาพปะ
ใช่ก็แบบแต่ละที่ใช่ไหมตรงนี้เนี่ยโอ้โหมีปากกาหลายแบบเนี่ยดีๆทั้งนั้น
แล้วใช้ทีละกี่แท่งเนี่ย
เดี๋ยว
โอ้โห
ปากกาสีเอามาตกแต่ง
อ่ะโอเคได้ครับน้องฟิวบอกว่าวันนี้นะครับได้ตู้โชว์มาใหม่ใช่ไหมเดี๋ยวจะมาจัดนะต้องจัด2คนเลยเหรอฟิล์ม
ดูน้องจัดเฉยๆไม่อะเล็กมากใส่ตุ๊กตาไปตัวเดียวก็เต็มแล้ว
มันใหญ่มากเลยนะ ตู้โชว์ใหญ่มากเลยนะ
วางไว้ก่อนใจเย็นเราแบบอยากนำเสนอชั้นบนสุด
ไหนอ่ะมาเดี๋ยวมาดูกันนะครับมีกี่ตัวดีกว่า
อันนี้เป็นจิ๋วๆนะคะทุกคนน้องฟิวซื้อซ้ำมา2ตัวก็2ตัวอยู่ข้างล่างแล้วก็ตรงนี้อีกประมาณ7 ตัว
แปดตัว เจ็ด
7ตัวที่จริงมีตรงนี้อีกแต่น้องฟิวเอาไปนอนด้วยเมื่อคืน
อ่ะขอมาดูหน่อยดิ
ได้ค่ะเป็น
มองไม่เห็นเลย
อ๋อเดี๋ยวดูตรงนี้กันใช่ไหมนี่
ใช่ ชื่อว่าอะไรเนี่ยตัวเนี้ย
ชื่อน้องกู๊ดลักนี่ป้ายแบบ <laughs> สวยมากทุกคน
limited ปะเนี่ย
ไม่ อันนี้มันเป็นแบบป้ายห้อยแล้วก็ใจชัดแบบทุกอย่างชัดไปหมดตอนนั้นใช่ไหมทุกคนคือไม่คิดว่าจะได้น้องมาคือแบบอยู่ดีเล่น story เฮ้ยเขาปล่อยก็แบบ สวยมากทุกคน
ของแท้หรือของเก๊
ของแท้
ถึงเกฟิลก็ไม่รู้
โห
ของแท้ทุกคน
แรงว่ะ
ไม่มันคือของแท้นะคะทุกคน นี่ก็คือแบบมันมีในคอลเลกชันนี่มีชื่อนู้นชื่อนี้ชื่อนั้นนี่สวยมาก
ไหน
อันนี้คือแบบอยู่ในคอลเลกชัน
อันนี้ตัวเล็กใช่ไหม
ใช่ค่ะประมาณ 8 นิ้ว
อือฮึ
คอลเลกชันคือแบบมีหลายตัวมาก
อ่านชื่อให้ฟังสิ
มี Bedtime Bear Champ Care Bear Share Bear Friend Bear Funshine Bear Good Luck Bear อันนี้คือ Good Luck Bear นะคะทุกคน แล้วก็มีอีกหลาย ๆ ตัว
แล้วที่เหลือ
ทำไมมันชื่อคุณหลักอะ
ที่เหลือก็คืออันนี้
เออ
อันนี้คือเป็นเหมือนแบบเป็นน้อง Happy Birthday ทุกคนมันเป็นเค้ก
แท้ไหม
แท้แท้ทุกตัวเนี่ย
อ้าวแล้วของเก๊เขาไม่ทำอย่างนี้เหรอ
หนูไม่เคยเห็นของเก๊ไงพ่อ
ก็นี่ไงเต็มเลยเนี่ยในตู้หนู
หนูไม่เคย
ไม่เหมือนของเกมมันจะไม่มีตรงตูดปะ
ใช่มันจะไม่มีหัวใจหรือเปล่า
อืมนั่นแหละ
นึกว่าของเก๊นี่แหละทั้งตู้เลย
ไม่มันเป็นงานนี้แหละ
อันนี้คือได้แถมมา
แถมอีกแล้วเหรอ
ใช่ อันนี้คือตอนนั้นน้องฟิวเหมือนจะซื้อ Care Bear มาตัวหนึ่งแล้วเขาก็แถมมาให้
แล้วทำไมเขาต้องมีผมด้วยในการ์ตูนไม่เห็นมี
อืม
มีนี่มันจะเป็นจะงอยจะงอยทุกคน อันนี้จะเป็นน้อง Bedtime ใส่หมวกไม่รู้เหมือนกันรุ่นไหน น้องฟิวไป F มา
แต่ว่าในการ์ตูนอะ Care Bear มันจะมีตัวหนึ่งที่ใส่หมวกแบบนี้แหละตัวอื่นมันแค่นั่งง่วงอะไรเงี้ย
น
มันจะมีตัวหนึ่งที่ชอี่บใส่หมวก
น่ารักมาก มาต่อมายังไม่หมดค่ะทุกคน อันนี้เป็นชื่ออะไรนะ
ฟันชาย
ไม่ใช่ฟันชายแป๊บนึงนะทุกคน ชื่อ
เรนโบว์เปล่า
Cheer Bear เออใช่ทุกคนคือ Cheer Bear นะคะทุกคนใช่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  นี่ อันนี้น้องฟิวมี2ตัวมีแบบมีผมกับไม่มีผม ต่อมา Wish Bear เป็นสีเขียวๆแบบนี้
สีมิ้นท์
ใช่
แล้วทำไมข้างในมีสองแบบอะ
อันนี้มันจะมีแบบตัวเล็ก
ท้องก็ซ้ำกัน
ใช่ คือมันแบบ
อ๋อตัวตาเหลบตัวตาไม่เหลบเปล่า
คนละรุ่นกัน
หน้าคนละทรงรุ่นใหม่รุ่นเก่า
อันนี้เป็นแบบมันจะมีแบบนี้ทุกคนแบบเปิดได้
อ้าวตัวเนี้ยไม่มีไอหัวใจข้างหลังเปล่า
แต่มันมีป้ายแท็กไง
เนี่ยชัวร์แล้วตัวเนี้ย
ใช่ไหม ตัวเนี้ยน้องฟิวมี2ตัวมีแบบเป็นพวงกุญแจกับไม่มีพวงกุญแจ
นั่นไง
ไม่มันของแท้ทุกคน
ปลอบใจตัวเอง
ต่อมาอันนี้ก็ Love a Lot เหมือนกันทุกคน นี่ อันนี้แบบผมน้องแบบยุ่ยๆ
เหมือนน้องโดนตัดผมอะ
ไม่ผมน้องยุ่ยๆเฉยๆน้องฟิวค่อยไปหวีทีหลังวางไว้ที่เดิม วางไว้ค่ะวางไว้ ที่จริงมีอีกตัวนะคะทุกคนแต่อยู่อีกห้องหนึ่งเป็นน้อง Share Bear เป็นสีม่วงๆตัวใหญ่ๆหน่อย
พูดชื่อมาก็นึกภาพไม่ออกว่าคือตัวไหน
ไซส์10 นิ้วสีม่วงๆสีม่วงๆนะสีม่วงๆเดี๋ยวน้องฟิวจะวางไว้ตรงนี้
อารมณ์ไหนทำไมมาสะสมพวก Care Bear ลูก
คือน้องน่ารักรู้สึกแบบพวกน้องนั้นทุกคนก็แบบโอ้โหน่ารักมากแบบ
ตัวหนึ่งไม่ใช่ถูก
น่ารัก ใช่ทุกคนคือแบบมีตัวหนึ่งไม่ใช่ตัวหนึ่งสี2ตัวซื้อมาตัวละ400
อ้าวแม่ดูคลิปนี้แม่ก็รู้ว่าดิ
ไม่รู้
วันก่อนให้แม่โอนให้ตั้ง1,020 บาท
นั่นไง
ไปจำได้แม่นจัง
ก็พี่เป็นคนกดโอนเครื่องแม่
ไหนลองปิดไฟดูเออปิดไฟชัดกว่าเวลาถ่ายอ่ะเออ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวน้องฟิวขอไปหยิบอีกตัวหนึ่งก่อน
นี่ไง
แล้วคือตุ๊กตาเขาก็ไม่รู้ว่าจะเยอะไปไหน ดูสิทุกคน
อ้าวอันนี้คุณเนี่ยเหมือนมาจากมาเก๊าเลยปะ
ไม่ใช่มาเก๊าเป็นอีกตัวนึง
มาแล้ว
มาเก๊าเอามาเก๊าอยู่ในตู้
นี่
ใช่เหรอ อ่ะตัวนี้ไซส์ใหญ่ๆของเขาเหรอลูก
อันนี้10 นิ้วที่เหลือ8 นิ้ว6 นิ้วว่าไป
ขอดูหน่อยค่ะ ข้างหลังอ่ะ
จะเป็น ข้างหลังนี้ก็มีใจแต่ใจไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
อืมโอเค
วางไว้อ่ะ เปิดตู้ก่อน อันนี้เราต้องวางไว้หลังๆเพราะน้องตัวใหญ่ อะชุ
เขาดูเก็บไปเรื่อยนะ
เฮ้ยมันเป็นของสะสมตู้เล็กไปปะเนี่ย
ใช่ คือไม่พอ
อือหือ
แล้วทำไมฟิวต้องสั่งกระเป๋านี้มาด้วย
ใช่ คือแบบจะเอามาถ่ายรูปทุกคนคือน้องน่ารักมากเลย นี่
ใช่
จะมาถ่ายรูปจะให้ฟิล์มถ่ายให้แต่ก็ยังไม่ได้ถ่ายสักที
ประเด็นคือสะพายไม่ได้ไงตัวเราใหญ่อะ
ใช่คือแบบมันก็เล็กๆอะเนาะ
มันเหมือนที่ออกกำลังกายอะฮึดฮึดฮึดแล้วมันจะขาดไง
มานี่
อันนี้หนูมีกี่ตัวเนี่ยตัวใหญ่ๆ
1 2 3 4 5 6 7 8 ตัว
แล้วที่พี่ฟิล์มอ่ะ
แล้วก็ตรงนั้นอีก2ตัวเป็นหน้าวินเทจทั้ง2ตัว แต่หนูไม่ได้เอาเข้าตู้
เพราะว่า
เพราะน้องตัวเล็กไป อยากได้แบบไซส์13 นิ้วกับตัวเล็กๆไง
อ๋อแต่หน้าสวยๆก็อยู่ข้างล่างทำไมเอาหน้าใหม่ๆไว้ข้างล่าง แบบมือหนึ่งไว้ข้างล่าง
เอาก็ ใช่ชอบตัวนี้มากกว่าไง
เฮ้ยมือหนึ่งมือสองฟิลมีมือหนึ่งกี่ตัว
2 ตัว
ที่เหลือ
มือสอง
รู้ได้ไงว่ามือสอง
อาจจะเป็นมือสามสี่ห้าหก
ใช่
ไม่ อันนี้เป็น
อาจจะแบบอันเนี้ยเขาเอามาจากเมืองนอกใช่ป่ะ
ทุกคนอย่าสิ
อาจจะมีแบบเฮ้ยเจ้าของตายแล้วสิงแบบตุ๊กตาผีอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนแอนนาเบลอะ
เออ
อ่ะทุกคนเข้าเรื่องดีกว่าเนาะ อันนี้จะเป็น
ดูแบบวินเทจน่ารักจะตาย
เนี่ยทุกคนจะเป็นหน้าเก่า13 นิ้วเป็นน้องแชร์แบร์คือแก้มแบบย้อยมากทุกคน อันนี้เป็นงานเครื่องแต่เครื่องไม่ติดแล้ว
อ้าวเครื่องอะไรเอ่ย
เครื่องเสียงแบบ
จะพูดได้
สวัสดี hello แล้วแบบขยับหัวขยับหัว
อืม ตอนเที่ยงคืนสวัสดีพี่
ไม่มันจะเป็นแบบเป็นเสียงภาษาอังกฤษทุกคนแบบเสียงน่ารักน่ารัก
ยู นั่นแหละ
ฟิวก็เลยฟังไม่รู้เรื่องแล้วก็เลยไม่กลัว
คือแบบน่ารักมากนะตัวนี้
ตัวนี้ได้มาจากมาเก๊าใช่ไหม
มาเก๊าตัวนี้จะเป็นงานกล่องถ้าเดี๋ยวนี้คนไทยขายอะเขาจะเอากล่องออกเพราะว่าเวลาหิ้วกลับมาบ้านเราอะมันจะได้ด้วยภาษีน้อย
ใช่คือตัวนี้หายากด้วยนะทุกคน
ๆใช่มันเป็นงานกล่องด้วยนะตาแก้ว
โอเคนะครับ
โอเควางไว้ ต่อมาเป็น ฮาซอง นี่อันนี้เป็นแบบเป็นคนไทยผลิต
อันนี้ ฮะ
ฮะ คนไทยผลิต
ใช่ ใช่อันนี้เป็นแบบออกแบบที่ไทย นี่ป้ายเป็นภาษาไทย
ซื้อมาจากไหนเนี่ย
อันนี้น้องฟิวไปสั่งมาของ Care Bear Official
อ๋อใช่เดี๋ยวนี้เขาจะมี Care Bear Official ของไทยผลิตมา แต่ก็เป็นลิขสิทธิ์
นี่
Care Bear อีกทีนึงว่าแบบเราจะทำรูปแล้วออกมาเป็นหน้าท้องอะไรปะ
ถูกต้องแต่อัน
ใช่ไหม
อันนี้ราคาเท่าไหร่อะน้องฟิว
นี้มีอยู่แล้ว ก็คือน้องฟิวได้ประมาณ400 400 กว่า
อืม
ใช่แต่ว่าในป้ายมันเขียน595 บาท
โอเคครับ
ก็น่าจะเอามาลดอีกทีหนึ่ง
ครับผม
อ่ะต่อมาเป็นอันนี้ ตัวที่น้องฟิวรักที่สุด เป็นน้องเฟนแบร์
คืออะไรอะไม่เข้าใจ
เป็นชื่อเขาชื่อเฟนแบร์ทุกคน
สีส้มเหรอ
ใช่ อันนี้เป็นงานเครื่องด้วยแต่น้องฟิวหาฐานไม่ได้
ไหนอะขอดูหน่อย
ฐานมันไม่มีไซส์อ่ะ
นี่ทุกคนอันนี้เป็นเครื่องข้างใน
อือหือ
โอเคเราก็จะเอาออกมา
นะ
จึ๊บจึ๊บคือแบบตัวนี้น่ารักมากตัวนี้400 บาทนะคะทุกคน
แต่พอเขาอยู่รวมกันอะสีสันมันดูสดใสดีนะดูดิ
ถูกต้องนี่คือน่ารักมากนะต่อมาเป็นเชียร์แบร์ อันนี้เป็นตุ๊กตานะทุกคนไม่ใช่งานเครื่องแต่อย่างใด
ข้างหลังนะครับน้องฟิว
ข้างหลังก็มีหัวใจมีใจโล้น ตอนแรกมันชัดกว่านี้แหละทุกคนแต่น้องฟิวเอาไปซักไงแล้วใจก็หายไปเลย
อืม
อ่ะ
ใช่เหมือนตัวเนี้ย
เพราะว่าเครื่องมันปั่นไง
ใช่ตัวเนี้ยแบบจะชัดมากแล้วพอเอาไปปั่นตูมระเบิดเป็นโกโก้คัน นะโอเคต่อมาเป็นตัวนี้เป็นฮาร์โมนีเป็นสีม่วงๆนะคะทุกคนเป็นท้องดอกไม้ ตัวนี้เคยเป็นงานเครื่องมาก่อนแต่เครื่องเขาเอาออกไปแล้วคือตัวนี้ก็น่ารักเหมือนกันคือหอมมากเพราะเราเอาไปซักมานะคะโอเคต่อมาเป็นแชมป์แคร์แบร์ ตัวนี้เป็นตัวแรกเลยที่ได้มาของไซส์13นิ้วหน้าเก่าคือตัวแรกแล้วก็ซื้อตัวนี้เขาแถมตัวนี้ให้น้องฟิว
จริงเปล่า
ใช่นี่เป็นวิชแบร์นะคะเป็นงานเครื่องคือเครื่องติดแหละ
เขาจะได้กำไรไหม
คือแบบเครื่องติดแหละทุกคนแต่น้องฟิวเอาไปซักมันก็เลยไม่ติดแล้วคืออยากให้น้องหอมๆไงแบบระหว่างเครื่องติดกับสะอาดเอาสะอาดดีกว่า
เอ้า
นี่
นี่ก็มีเครื่องตัวเบลเลอร์เลย
ใช่อันนี้เป็น Love A Lot คือเหมือนตัวที่น้องฟิวเพิ่งเอาเข้าตู้ไปเลย
เป็นตัวเล็ก
นี่เป็นแบบนี้ แบบน่ารักมากคือชอบแบบนี้มากเลยทุกคนแบบแก้มย้วยอ่ะแก้ม
ๆฟิว
ย้วย
พี่ว่าตัวนี้มีอาถรรพ์ ป้าย 2003
ไม่เขาแค่เขียนเฉ ยๆ
ดูมีชื่อเจ้าของเก่าด้วย
เฮ้ย
<laughs> เนี่ย
โอ้โหตัวนี้หาต้องยากกว่าจะหาได้ทุกคนเพิ่งได้มาเลยเนี่ย
โอ้
2003เนี่ยนะเขียนว่า2003ก่อนพี่เกิดเอ้ยหลังพี่เกิดปีหนึ่ง
อันไหนพี่ฟิล์มก็อย่าพูดสิอุตส่าห์เนียนๆไว้อ่ะ
โห
<laughs> น่ากลัวตัวเนี้ย
อันนี้เป็น Bedtime นะคะทุกคนก็ได้มาในราคา400เหมือนกัน
พร้อมกับเจ้าของคนเก่ามาด้วย
เออ
<laughs> ยังจะพูดอีกนะ เนาะนี่ทุกคนคือแบบใจชัดคือแบบโอ้โหน้องน่ารักมากคืออันนี้เป็นตัวที่ชอบที่สุดนี่สองตัวนี้รักมาก
อ้าวแล้วที่เหลือ
รักเหมือนกันแต่แบบชอบตัวนี้สองตัวนี้เป็นพิเศษราคาก็
อย่าลืมบอกเจ้าของเขาด้วย
เออ
พี่ฟิล์มนี่นะทุกคนคือแบบพอน้องแต่งตัวใช่ไหมนี่น้องฟิล์มมีถุงเสื้อผ้าเขาด้วยนะ
ไหนบอกจะเอาเข้าตู้เอาเข้าไปโชว์ก่อนไหมโชว์สวยๆก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว แล้วที่พี่ฟิล์มกอดสองตัวมารีวิวก่อนเร็ว
ตัวนี้เป็น baby baby ไหนนะระหว่าง baby hug กับ baby tuck สองตัวแหละทุกคนมันมีสีชมพูกับสีฟ้าน้องฟิวจำไม่ได้เหมือนกันว่าตัวนี้มัน hug หรือ tuck
แล้วดูผมเขาดิ
ใช่ผมแบบ
จังไรมาก
หล่อมาก
อันนี้หน้าเบี้ยวปะเนี่ย
อันนี้หน้าวินเทจนะคะทุกคนตัวนี้นี่มีใจด้วยมีใจ มีใจมีป้ายเนี่ย
แต่อันนี้มีแต่ใจ <laughs> ป้ายหาย
ใช่อันนี้ป้ายตัดนะคะทุกคนอันนี้ก็ได้มาแรกๆเหมือนกัน
คำศัพท์เหมือนเสื้อกระสอบเลย
อะไร
<laughs> มีป้ายไม่มีป้าย
แบบนี้น่ารักน่ารัก
นี่ด้วยลืมโชว์กระเป๋ากระเป๋ากระเป๋า
กระเป๋าเริ่มอะไรอันนี้คือแบบจะเอาเข้าตู้แล้วก็ให้รีวิวนะคะนี่ หน้ามันจะแปลกๆหน่อยนะคะทุกคน
ของแท้ไหมคะเนี่ย
ของแท้
มีหัวใจแท้หมดฟิวบอก
ใช่ใส่เข้าไปใส่เข้าไปแต่เราฟิวใส่ไม่ได้อะมันเล็ก ใส่ได้แค่นี้
ใช่ ต้องให้น้องบัวแล้วแหละ
ใส่ได้แค่นี้ทุกคน
เนี่ย
นะก็จะประมาณนี้ Care Bear ทั้งหมดของน้องฟิวนะคะจะประมาณนี้แล้วคือแบบเสื้อคือใส่กับ Build-A-Bear ได้ นี่กระโปรง มีกระโปรงด้วยพอใส่ก็จะแบบนี้ทุกคน
และ
อ้าวทั้งหมดนี้ไม่มีผู้ชายเลยเหรอ
มีผู้ชายเนี่ยมีตั้งหลายตัว
อ้าวพ่อจะถามว่าเขาแยกยังไงผู้หญิงผู้ชาย
ก็แบบไปดูในการ์ตูนนะคะทุกคนแต่น้องฟิวก็ตีเป็นผู้หญิงทุกคนนี่แหละ
ไม่ไม่ไม่ตีเป็นผู้หญิงไม่ได้บางตัวเป็นผู้ชายแบบถึงตัวมันหวานเนี่ยอย่างอันเนี้ยก็เป็นผู้ชาย
ใช่นี่อันนี้คือมีหมวกด้วยหมวกแบบใส่ปุ๊บก็จะน่ารักขึ้น
นี่มีนี่ด้วยในกระเป๋าฟิว
ไอ้นี่มันหวีแมวนี่ฟิล
เนี่ยที่ขนนิ่มๆนี่อย่างนี้เลยนะฟิวบอก
ใช่ใช่รู้ได้ไงอ่ะ นี่พอใส่ปุ๊บก็จะน่ารักขึ้นทุกคน แบบบางตัวใช่ไหมเป็นกู๊ดลักอ่ะทุกคนที่อยู่ในตู้ที่น้องฟิวให้ดูเขียวๆอ่ะไซส์ประมาณนี้แล้วก็มีกล่องน้องฟิวไปถามราคามารู้ไหมเท่าไหร่
เท่าไหร่
4,300ทุกคน
ว่า
อื้อหือ
4,300แล้วก็มีตัวนี้ เครื่องยังไม่ได้ลองนะคะทุกคนแล้วก็จะแบบมีกล่องก็ประมาณ 2,000 up ถ้าน้องฟิวขายแยกก็เปิดประมูลได้เดี๋ยวตัวเนี้ย
เหรอ
ใช่ นี่ ใส่แล้วก็จะน่ารัก
นี่เรารู้ต้นทุนฟิวแล้วเดี๋ยวเราไปขายด้วยกันคืนนี้
นี่คือน่ารักมาก
อ่ะ
เอ้ย นี่ ใส่ปุ๊บก็จะน่ารักนะคะทุกคนน้องฟิวมี3สีมีสีขาวมีสีฟ้าแล้วก็มีสีส้ม
ใส่ชุดอะไรอ่ะ
นี่ยังไม่หมดนะทุกคน
อ c เซสซอรี่เขาเยอะจัง
ชุบ ชุบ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 
โอ้กล่อง1,500เอามาใส่ตุ๊กตาเนี่ยนะ
นี่มีเป็นเสื้อด้วย Birthday Princess รองเท้า
บอกเขาไปดิซื้อรองเท้าไหมเขาด้วยคู่ละ300
ไม่คู่ละ 200 199
เออนั่นแหละ
อื้อหือแต่เวลากินขนมบอกไม่มีตังค์
มี 3
เออ
ไม่มีหนูไม่มีตังค์ก็แบบใส่รองเท้าแล้วก็จะแบบป้อมๆหน่อย
เออมันป้อมจริง
ทำไมไม่เอาสีตัดๆอะพี่ฟิล์ม
เออลืม
คือมี3สีมีเป็นกวาง
ข้างละสีได้ปะ น่ารักดีออก
แบบขาสั้นๆกับรองเท้า
เหมือนรองเท้าเด็กเลย
ใช่แบบมันจะเป็นรองเท้าทุกคน
ที่มันจำๆหน่อยเออ
แล้วคือยังมีชุดอีกนะนี่ไปปล้นมา
ของพี่ทางนั้นน่ะ
ใช่แล้วก็มีเป็นพวกแบบกางเกงใน
เฮ้ย มันมีไฟด้วยนะ
เฮ้ย เฮ้ย
ชุดมีไฟอันเนี้ย
นี่ทุกคนอันเนี้ยก็ใส่ได้นะก็แบบน่ารักดี
แต่ว่ามันไม่ใช่ไซส์มันเลยดิ
ฟิลมีกี่ตัวแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ตอนนี้มีประมาณตรงนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ตัวไซส์นี้มี12นะคะทุกคนแล้วก็13 14 15 16 17 18 19 20ถ้ารวมทั้งหมดไซส์เล็กไซส์ใหญ่มี20ตัวค่ะ นี่ น้องฟิวจะใส่กระโปรงก่อน
แต่ว่าตัวมัน <laughs> ใหญ่ๆไหมพอใส่
โอ้โห
เหมือนไปขโมยเสื้อพ่อมาใส่อะ
นี่ทุกคน มีกระโปรงเนี่ยฟูฟร่อง
น้องฟิวคิดยังไงลูกถึงได้มาสะสมพวกเนี้ย
คือตอนแรกก็ไม่ได้อะไรหรอกทุกคนก็แบบพวกรุ่นแบบนี้แบบพอเห็นแบบเนี้ยคือแบบน้องน่ารัก ดู
แพ้ความน่ารักเลยเก็บว่างั้น
ใช่ พี่ฟิล์มมองดีๆแบบจ้องตาสัก10 วิ
มันไม่ได้จ้องตาพี่มันเหล่ไปทางนู้นนะ ดูดิตาเหล่ทุกตัวเลย
จ้องตาแล้ว มันกระพริบเนาะ
เออฟิลตัวที่มีป้ายเมื่อกี้ตัวที่อยู่ในนั้นน่ะ
อ้าวมาเดี๋ยวจัดไว้ตรงที่นอนฟิวดีกว่าสวยมากเลยนะครับเนี่ย
ใช่
นี่พอใส่ปุ๊บก็จะแบบ
นี่ของเขาเหรอ
ใช่ไม่ใช่อันนี้ของน้องฟิวเองน้องฟิวเอามาใส่
โอ้โห
แบบ ยิ่งใส่กับตัวสีฟ้าตรงนั้นนะคือแบบน้องฟิวลองใส่แต่คือน่ารักมาก แบบ
อวยไม่หยุดเลย
ยอด เก็บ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  แล้วก็มีหมีพงหมีภูนั่นน่ะ
อ่ะจัดยังไง
วางอันนี้ไว้ตรงนั้นค่ะพี่ฟิล์ม
จริงๆอะจัดบนนี้ก็ได้นะเนี่ยที่มี10 กว่าตัวพอดีเลยเนอะหัวเตียงอะ
อืมใช่สวยด้วย
วางอันนี้ไว้ตรงนั้นข้างใน
อ่ะเรียงแล้วน้องฟิวสลับสีดูที่สวยไหม เฮ้ยจัดหัวเตียงก็สวยนะฟิว
มาเอาตัวหวานๆมาไว้ข้างบน มีชิดริมเลย
สีส้ม
สีส้ม สีฟ้า หนึ่งนะ โอเค
สีเขียว
ได้อีกตัวหนึ่งนะพี่ฟิล์ม
สีอะไรอะม่วง
ว่ามีแล้ว ขอชมพู เอาชมพูก็มีแล้ว
เหลืองไงเหลืองวินเทจไปเลย
เหลืองนี่ไง
ตาดา
โอ้โห น่ารักอะครับ
อ๋อแล้วที่เหลือก็วางไว้ข้างๆไงนี่
ใช่
เออแล้วพี่ว่าเธอซื้อตัวเล็กๆอะ
ข้างล่างสุด
มาหมกหมกในตู้อะน่าจะสวย
หมกหมก หมกหมก
อ้าวแล้วทีนี้ในตู้โล่งใส่อะไรอ่ะ
ซื้อเพิ่มไง
เออว่ะ
ตังค์ไม่มีอ่ะทุกคน
นี่ครบสีหรือยังนะฟิล
ไม่มี เหมือนจะยังนะ
ในเรื่องมีประมาณ100 กว่าตัว
โอ
มีตอน้นั้นทุกคนขาดคุณรักที่น้องฟิวบอกว่าประมาณ 4,000 กว่า แล้วก็จะมีเป็นท้อง Happy Birthday แล้วก็มีเป็นอีกหลายๆตัวทุกคนที่มันจะเป็นท้องหัวใจสีน้ำตาลน้ำตาลหน่อย
แล้วมันก็จะมีตัวหนึ่งที่เป็นเหมือนแบบว่าดูเก่งดูฉลาดสุดในเรื่องอะที่เป็นหมีสีน้ำตาลแล้วท้องเป็นหัวใจสีแดง
นั่นแหละ Tender Heart อะไร Heart Heart นี่แหละ
เออมันดูมีพลังอะ
นี่
มันเป็นเหมือนพวกเนี่ยเทเลทับบี้อะใช้พลังตรงหน้าท้องอะ
เหมือนอันนั้นทุกคน My Little Pony
โอเคนะครับผมวันนี้น้องฟิลก็ได้มารีวิวจัดห้องของน้องฟิลด้วยนะครับด้วยเขาเรียกอะไร Care Bear
เคเบ
อือหือ
ใช่ไหมก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบสวยนะครับสีสันก็สดใสมากเลยนะ
ใช่
ระวังหายนะถ้าหายอ่ะจะรู้สึกไง
ร้องไห้เพราะแบบอยาก
ยังจำไม่ค่อยได้เลยว่าตัวเองมีกี่ตัวกันแน่
จะบอกเลยนะทุกคนว่าแบบราคาแต่ละตัวก็ ถ้ารวมๆอ่ะก็เกือบ 4,000 ได้หมดเนี่ย
ฟังไว้นะคะทุกคน
ถึง
ตัวเท่าไหร่นะ
ตัวละ400มี10ตัวก็4,000ไง
มันเกินไปตั้งนานแล้วมันเกิน10ตัวหนูบอกมีประมาณ20
อ้าวฟิล
ก็ตีไงแบบประมาณ 4,000 ขึ้น
2 4 6 8 10 12เออ12ตัวแล้วนะ13 14 15 16 17 18 19 20 21ตัว
เออ
บนโต๊ะที่บอกซ้ำอีก2 23
ยังอยู่บนโซฟาอีกตัวหนึ่ง
24ตัว
ตัวใหญ่ นั่นแหละเป็นไง
ที่สั่งมาอีกมีอีกหรือเปล่า
ใช
ไม่มีแล้ว
่
ไม่มีแต่วันศุกร์ก็ไม่แน่
นั่นไง โอเคนะครับผมวันนี้เราก็มาอัปเดท อาการที่ไปฉีดวัคซีนโควิด -19 มานะครับ ก็ปกติแล้วทุกคนนะครับ แล้วก็มาจัดห้องของฟิลต่อนะครับ แล้วก็น้องฟิลก็มารีวิวเป็น Care Bear ที่มีนะครับ
ใช่
ก็จะประมาณนี้นะ โอเคครับผมยังไงวันนี้ไปแล้วครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย